ไปนำกัน ประสบการณ์การมาอยู่ประเทศอินเดีย
อ้าวนี่ได้เห็นแล้วว่าเขาขายเขากินกันยังไง
สาวสวยกันหลาย
นี่ก็คือปูรีปานี ปูรีปานี ไอ้ที่เป็นขนมกลมๆนั่นก็คือปูรี
เออบุรี
อ่าแล้วก็เขาก็จะมีน้ำจิ้มอ่าที่เป็นถัง อ่าน้ำจิ้มที่เป็นถัง
เออ
อ่าพอลูกค้ามาสั่งเขาก็จะเอา อ่าปูรีที่กลมๆอยู่ในอยู่ในถุงพลาสติก เอาเอานิ้วโป้งแกะแตะลงไปให้ให้ให้เป็นรู แล้วก็ตักน้ำจิ้ม
เออ
นะครับนี่ดูนะครับเขาจะเขาจะเอามือแตะ นะครับแล้วก็ใส่ ใส่เครื่องปรุง
ผมก็ยืนไทยอย่างนั้น
ใส่ เขาเรียกว่าใส่ไส้ ไส้เข้าไปเสร็จแล้วก็ จิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มที่อยู่ในถังที่อยู่หน้าอกเขา อ่าครับนะเนี่ยเขาก็เอานะน้ำจิ้มที่
เนี่ยจิ้มแล้ว มาใส่แล้ว
นะก็ให้ ลูกค้าลูกค้าก็กินเลย
แล้วก็แล้วก็ หมมกลับเลย
หนึ่งหนึ่งลูกคือหนึ่งคำ เขาเรียก ปาลีปูนีเอ่อ อ่า ปานีปูรี
เมื่อเช้าแต่เมื่อเช้าผมไม่
ปานีปูรีเขาก็ยืนกินอย่างนั้นแหละครับเขาก็ยืนกินอย่างนั้น แบบสบายสบาย อันนี้วัดวัดเป็นวัดฮินดู
เป็นวัดฮินดูครับเขามีพิธีอยู่นู่น
เวลามีงานแต่งงานเนี่ยคนเต็มไหมท่าน
มือนั่นก็มีงานดิ
ครับ
มือที่เขามาไหว้พระอยู่นั่นก็มีงาน
มีคนเต็มถ้าเมื่อวันใดมีงานแต่ง
สร้างกับเรื่องงานเป็นงานของผม งานออกถนนมาเลยครับเดี๋ยวรถตำบักเอว
ต้องระวัง การเดินต้องระมัดระวัง ต้องมีสติ
ต้องระวังเดี๋ยวรถจะตำบักเอวครับ
ครับ อันนี้ทางเข้าวัดพม่าครับประตูเข้าวัดพม่า วัดพม่าที่กุสินาราเป็นวัด แรกๆเป็นวัดของชาวพุทธแรกๆที่มาสร้าง ที่เมืองกุสินารา
ขายบัวขายอะไรเต็มทาง
อันนี้เป็นช่างซ่อมรองเท้า
อันนี้ซ้อมซ้อมซ้อมรองเท้า
ครับซ่อมรองเท้า ช่างซ่อมรองเท้า เป็นอาชีพหนึ่ง ฝั่งโน้นก็ขาย ของที่ระลึกหลายอย่างทั่วไป พวกวัวพวกอะไรชอบมากินที่นี่ โอ้สิงโตตัวนี้มันยังโพดโพดเลย คือเดียวดายเลย
ครับเจอกัน อี พี ต่อไปครับผม
เอออันนี้ขายผัก ผักสดสด ผักสดสด
นี่แซ่บแซ่บเนี่ยชอบพักกะหล่ำ สดจิ้มสดจิ้มเจียวปลาแดกเนี่ยปะท้า รู้สึกว่ารอบนั้นนั้นแจ่วปลาแดกแซ่บแซ่บ <laughs> เอาอันเอาอันดอกกะหล่ำจิ้มแจ่วปลาแดกไง
สุดยอดแล้ว
โอเคครับ
สุดๆเลยสุดๆเลยล่ะ
ครับกลับมาเจอกันอีกครั้งครับ อ่าครับ บรรยากาศเมืองกุสินาราครับ ช่วง หน้า สถูปปรินิพพาน อันนี้ต้นต้นโพครับต้นโพมีได้รอบเต็มแต่ก็รู้ว่าอ่าคืออหย่างคือให้เจ้าคือเอาได้มาพัน
เป็นสัญลักษณ์คือจังขันแม่นบ้านเฮาแม่นบวชต้นไม้นะครับ
อ๋อบวชต้นไม้
คือขันเอาได้ยังมาพันหมายถึงคนเคารพ เอ่อเจ้าหน้าที่สิบ่ตัดบ่ทำลาย สิบ่มีคนไปทำลาย
ต้นโพเนาะ
ครับอันนี้แสดงว่าเฮ็ดใหม่เด้
ต้นไม้ใหญ่คือจังพัน
เฮ็ดใหม่เพื่อว่าเป็น เป็นเป็น อ่าอย่างเช่นว่านี่มั้งมองเขารถไปจอดรถข้างใน
คนหลายแท้
อ่าแสดงว่ารสชาติดี อ่าแสดงว่า
เราเฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บไหม
เออน้ำจิ้มแซ่บเอ่อขี้มือเข้มๆพอดี
เอาน้ำจิ้มแซ่บ ก็พอดีพอดีนัวๆ
<laughs> พอดีนัวๆไปข้ามไปฟังพุ่นข้ามไปฟังพุ่น ไปย่างฟังพุ่นฟังที่ คนบ่คึกคักปานใด ครับ อู้
ไปดูสาวๆร้านนี้ครับ
นี่ครับ ปาลีปูนี
โอ้มีแต่คนสวยๆครับสาวๆร้านนี้
ปูรีปูรีปานี ปูรีปานีแซ่บแซ่บ ครับ ก็อยากทายเอาสีเอาสันนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็น
ขายถั่ว
หมักทั่ว ขายทั่วขายอย่างต่างๆโอ้ลัน
แล้วทุบ แล้วทุบตินี่
นะ
อันนี้อันนี้กินอะไร อันนี้กินอย่าง
นะครับปาลี อันนี้เป็น อันนี้เป็นวัดเวียดนาม เป็นวัดเวียดนาม วัดเวียดนามนี่
ไล่หลายแล้ว
อันนี้นี่หลวงพ่อวัดป่าแมวนี่คือที่ขึ้นฮอดคักเลย
ขายผูกแขน
ไปผูกแขน ไปเข้าไป เข้าไปเบิ่ง วัดเวียดนามจังหน่อย เข้าไปชมวัดเวียดนามสักหน่อย วัดเวียดนามเคยมาพัก
อันนี้เป็นที่มาของคำว่าผู้ดีตีนแดงก็ดี
ครับ
อันนี้เป็นที่มาของคำว่าผู้ดีตีนแดงมันตีนฟ้าตีนแดงคือ
อาตีนแดง
อันนี้เป็นวันเวียดนามครับ แต่แม่กวนโพธิสัตว์กวนอิม ว่ามีไทยรูป
ถ่ายรูป
ต้องกินรูปด้วย
เออ ถ่ายรูปแล้วปิ้นพร้อม มีน้ำอ้อยปั้นพร้อม
อันนี้เราเข้ามาดูที่วัดเวียดนามนะครับ
ครับ เข้ามาเวียด เข้ามาชม วัดเวียดนาม
เจ้าแม่กวนอิม ข้างในเป็นเจ้าแม่กวนอิมพันมือ
เมื่อก่อนคณะเคยมาพักที่นี่ครับ สมัยก่อนวัดกุสาวดียังไม่มีที่พัก คณะก็มาพักที่นี่ แต่ทำอาหารเอง
อ๋อ เออมาเล่นมาเล่นสาวนี่เนาะเพิ่นนี่เนาะ
สงสัยภาพ
มันมาจีบกันหน้าศาลา
เอ่อสงสัยภาพผู้สาวมาเที่ยว
สองครู
อืม ระวังเดินค่อยๆนะครับ หินอ่อนครับ
อย่าลุ
อ๋อ
อย่าลุใช่ไหมครับ
นะครับเดี๋ยวมันแตกมันมันหลุลงไป
อ๋อ ต้องเดินค่อยๆนะครับมาตรงนี้หินอ่อน
มันเป็นหินอ่อนครับ
มุกห้าบาทสิบบาทนี่ก็แล้วเหรียญด้วย ห้าบาทสิบบาทก็เหรียญเนี่ย
ขอเอาแค่นี้ละมีหน่อยกินตามหน่อยนี่ละ
ค่อยค่อยค่อยหามันไปเรื่อย
ค่อยๆยอม
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เป็น มหายาน มหายานนี่เขาก็จะ ถือองค์พระพุทธเจ้า เหมือนกัน นอกจากองค์พุทธเจ้าก็มีองค์โพธิสัตว์ต่างๆ ครับดำเนิน แนวทางตามทางพระโพธิสัตว์ แล้วก็เทพผู้พิทักษ์ เทพผู้มีคุณธรรม ที่เป็นที่เคารพเป็นที่นับถือเป็นที่พึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ ศึกษาดูไป ว่า เรื่องของความศรัทธา ความหลากหลายทางด้านศรัทธา ครับนอกจากอย่างเรานับถือพุทธศาสนาเราก็เอา หลักการทางพุทธศาสนา ส่วน คนอื่นเขานับถือ อีกศาสนาอื่น เราก็ไม่ไป บูลลี่เขาว่าศาสนาเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะว่าความเชื่อหรือว่าความศรัทธา เป็นของต่าง เป็นของต่าง ต่างบุคคล ต่างบุคคลต่างความเชื่อ จะให้เหมือนกันคงไม่ได้ ถ้างั้นถ้าเหมือนกันหมดก็คงไม่มีสูงมีต่ำมีดำมีขาว อ่า ตอนที่เขาปล่อยน้ำมานี่จะอลังการสวยงาม ลองชิมไหมน้ำอ้อยปั่น สดๆ อ่าแต่ว่าเบาหวานจะขึ้นอย่างแรง <laughs> อันนี้ก็มีบริการใครที่พาลูกๆมาเล่นมาเที่ยววัด
อิหยังอ๋ออัน
อ่าเด็กน้อยก็
นี่คืออะไร
งอแงขึ้นขี่
กล้องเอากล้องนี้มันหมุนไปหมุนรอบตัวเรา
อ่า อืม มันต้องลองครับต้องลอง ต้องลองถึงจะรู้ อ่านะครับ อี พี นี้จบที่วัด อ่าเวียดนามที่เมืองกุสินารานะครับ
เดี๋ยวเหลืออีกสามนาทีไหม
ผมจบแล้วครับ
อีกสองนาทีไหม